เขมรป่วนจัด อยากมีเรื่อง หลังไม่พอใจ อ้างไทยพาคณะทูตอาเซียนมาไม่แจ้ง แต่สุดท้ายก็เจอทหารไทยดับซ่า สั่งสอนกลับให้มีมารยาทบ้าง จนหวิดปะทะกันกลางช่องอานม้า โดยก็ถือว่าเขมรมันไม่ยอมสักเรื่องจริงๆนะครับ เพราะมาล่าสุดได้โชว์กลางต่อหน้าคณะทูตผู้สังเกตการณ์แบบไม่อายหน้ากันเลย โดยมาล่าสุดวันนี้ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวตรวจเยี่ยมช่องอานม้า แต่ดันเจอทหารเขมรโวยวาย หาว่าไทยพาคนมาเยอะ ไม่ยอมให้ผู้ช่วยทูตทหารเข้าไปถึงอนุสาวรีย์ตาโอม วันนี้ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยกรมข่าวทหารนำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวจาก แปด ประเทศสมาชิกอาเซียน ได้แก่บรูไน มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม รวมทั้งสิ้น สิบสี่ นาย โดยมีพลตรีซัมซุน ดิซันบิน มูซา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทย เป็นหัวหน้าคณะ ซึ่งจุดแรกลงพื้นที่ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจสอบกรณีการลุกเข้ามา ตัดลวดหนามของฝ่ายเขมร ซึ่งถือเป็นการทำลายความไว้วางใจ และละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยเมื่อคณะเดินทางมาถึง ด้านทหารเขมรนายหนึ่งก็รีบมาร้องเสียงดังโวยวาย ไม่ยอมให้ทหารไทยพาคณะเข้าพื้นที่จนทหารฝ่ายประสานไทยไปเจรจาบอกว่าได้แจ้งไปแล้ว ว่าจะมีคณะผู้สังเกตการณ์มาลงพื้นที่เหมือนที่เขมรเคยพาคณะทูตมาก่อนหน้านี้ แต่ทางเขมรอ้างว่ามาเยอะเกินไปจะให้แค่เพียงคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวเข้าไปบริเวณอนุสาวรีย์ตาโอมได้เท่านั้น ส่วนผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่ให้อยู่บริเวณร้านค้าเท่านั้น และเป็นที่น่าสังเกตว่าทหารนายนี้จะคอยส่งเสียงดังในการกล่าวอ้างถึงอธิปไตยของเขมรตลอดเวลาที่คณะผู้สังเกตการณ์และสื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวอยู่ในพื้นที่ทหารเขมรนายนี้พยายามที่จะสร้างสถานการณ์เพื่อดึงความสนใจของคณะทูตตลอดเวลา แต่ทางคณะผู้สังเกตการณ์ให้ความสำคัญไปที่การตรวจสอบดูสภาพพื้นที่ และรับฟังการบรรยายสรุปจากทางทหารไทย ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น
สุภาพน้องไม่สุภาพ เป็นทหารต้องสุภาพกว่านี้
ครับครับผมสภาพครับ
คุณเห็นทหารไทยไหมทหารไทยสุภาพไหม
ผมสภาพแต่ฟังพี่เนี่ยไม่ไม่ฟังผมเลย ผมบอกแล้วครับไม่ให้ถึงนู่นไม่ให้ทุบถึงนู่น
โอเคเนาะผู้พันเนาะโอเคขอบคุณมาก
ขอแค่นี้ได้ สัมพันธ์ดูดิห้ามถึงนู่นห้ามถึงนู่นครับ
โอเคไหม
เออแต่ไอ้นี่ผมฟังได้ เออฟังได้แต่ห้ามถึงนู่นครับ ห้ามถึงตะอุ้มผมพอ
ใส่อารมณ์
ฟังนี้ได้ ใจเย็นๆนะ
มันไม่สุภาพไม่สุภาพน้องไม่สุภาพ เป็นทหารต้องสุภาพกว่านี้
ครับครับผมสภาพครับ
คุณเห็นทหารไทยไหมทหารไทยสุภาพไหม
ผมสภาพแต่ฟังพี่เนี่ยไม่ไม่ฟังผมเลย ผมบอกแล้วครับไม่ให้ถึงนู่นไม่ให้ทุบถึงนู่น
โอเคเนาะผู้พันเนาะโอเคขอบคุณมาก
ขอแค่นี้ได้
จากนั้นไม่นานมีพลเอกฉินคณาหัวหน้าประสานงานช่องอานม้าอานแซะเข้ามาเจรจาพร้อมกล่าวว่าสาเหตุที่ทหารเขมรคนดังกล่าวมีท่าทีโวยวายเนื่องจากว่ามีกองกำลังทหารขึ้นมาอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ตาโอมโดยไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าว่าขึ้นมาเพราะอะไรจึงเกิดการไม่เข้าใจแต่ถึงอย่างไรก็ได้อธิบายและอนุญาตให้คณะผู้ช่วยทูตที่เดินทางมากับคณะของไทยได้เข้าพื้นที่เพื่อสำรวจและสังเกตการได้แต่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนของไทยเข้าไปใกล้บริเวณอนุสาวรีย์ตาโอมโดยทางคณะผู้สังเกตการได้ใช้เวลาในการดูพื้นที่บริเวณช่องอานม้าเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนอกจากอนุสาวรีย์ตาโอมแล้วร้านค้าที่อยู่บริเวณโดยรอบก็เสียหายจากเหตุการณ์สู้รบมีบางส่วนที่มีร่องรอยของการโดนบึ้มและมีเหตุไฟไหม้ซึ่งช่องอานม้าเป็นจุดผ่อนปรนการค้าชั่วคราวที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดให้ทำการค้าและทางเจ้าหน้าที่ไทยได้อธิบายว่าพื้นที่ในฝั่งเขมรก่อนหน้านี้เคยเป็นศูนย์อพยพที่มีสำนักงาน ยู เอ็น เอช ซี เอ อยู่ด้วยแต่ปัจจุบันได้กลายเป็นคาสิโนไปแล้วส่วนพื้นที่โดยรอบช่องอานม้ามีการวางกำลังของทหารไทยและเขมรทั้งสองฝ่ายโดยไม่ติดอาวุธตามข้อตกลงหยุดยิงซึ่งช่องอานม้าเป็นหนึ่งในพื้นที่การสู้รบสำคัญในช่วงที่ผ่านมาโดยต่อกับการเดินทางมาของคณะผู้ช่วยสังเกตการณ์นะครับการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เริ่มต้นวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมศรีจันทราพันธ์ โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี โดยคณะผู้สังเกตการณ์ได้รับฟังข้อมูลและข้อเท็จจริงจากกองทัพภาคที่สองเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของเขมรตามบันทึกผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ไทยเขมร ตลอดจนการขัดขวางการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นบึ้มของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นบึ้มแห่งชาติทั้งนี้ระหว่างการกล่าวเปิดการบรรยายพลตรีวีรยุทธ์ ลักษิณรองแม่ทัพภาคสองได้กล่าวต้อนรับคณะผู้สังเกตการณ์โดยมีบางช่วงได้กล่าวว่าท้ายที่สุดแล้วผมเคารพในสิ่งที่ท่านได้เห็นเคารพในสิ่งที่ท่านยินเคารพในสิ่งที่ท่านคิดและเคารพในความเชื่อของท่านและผมเชื่อว่าความจริงจะชนะคำโกหกเสมอคำโกหกไม่สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนทั้งนี้กลุ่มผู้สังเกตการณ์จะลงพื้นที่ตามจุดต่างๆในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมทั้งที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์พื้นที่ช่องอานม้าจะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบกรณีการลุกเข้ามาตัดลวดหนามของฝ่ายเขมรซึ่งถือเป็นการทำลายความไว้วางใจและละเมิดข้อตกลงหยุดยิงผาหมออีแดงจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถมองเห็นพื้นที่พิพาทเพื่อให้เข้าใจภาพรวมสถานการณ์ภูมะเขือเพื่อตรวจสอบกรณีการวางทุ่นบึ้มชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เพิ่งถูกวางใหม่จนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บฐานปราบศึกเพื่อตรวจเยี่ยมและรับชมหลักฐานทุ่นบึ้มและวัตถุระเบิดที่ตรวจยึดได้ จากกองกำลังฝ่ายเขมร และสถานที่ควบคุมเชลยศึก เพื่อยืนยันว่าการปฏิบัติของไทยเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมสากล และอนุสัญญาเจนีวาทั้งด้านอาหาร การแพทย์ และการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐาน โรงพยาบาลพนมดงรักเพื่อตรวจสอบผลกระทบจากการโจมตีด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายเขมร ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลอย่างชัดเจน ช่องจุกตะโมก ตรวจสอบเหตุการณ์ทหารพรานไทยเหยียบกับบึ้ม เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังการหยุดยิง เพื่อตอกย้ำว่าฝ่ายเขมรยังคงละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ เพื่อให้คณะผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติ ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนและตรงไปตรงมาในพื้นที่จริง อีกทั้งเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรม การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของเขมร ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงชายแดนและประชาชนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งทางกองทัพไทยขอยืนยันว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในการรักษาข้อตกลงหยุดยิง การปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมสากล และการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธี แต่จะไม่ยอมให้มีการละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนและความปลอดภัยของประชาชนไทยโดยเด็ดขาด
สุภาพน้องไม่สุภาพ
จำโอนมีครากันเยอะนะ
เป็นทหารต้องสุภาพกว่านี้
ครับครับผมสภาพครับ
คุณเห็นทหารไทยไหมทหารไทยสุภาพไหม
ผมสภาพแต่ฟังพี่เนี่ยไม่ไม่ฟังผมเลย ผมบอกแล้วครับไม่ให้ถึงนู่นไม่ให้ทุบถึงนู่น
โอเคเนาะผู้พันเนาะโอเคขอบคุณมาก
ขอแค่นี้ได้ ตอนนี้ยืนมาได้สัมพันธ์ดูดิห้ามถึงนู่นห้ามถึงนู่นครับ
โอเคไหม
เออแต่ใจให้ผมฟังได้ เออฟังได้แต่ห้ามถึงนู่นครับ ห้ามถึงตะอุ้มผมพอ
ใส่อารมณ์
แต่ฟังนี้ได้ ใจเย็นๆนะ
มันไม่สุภาพไม่สุภาพน้องไม่สุภาพ
จำโอนมีครากันเยอะนะ
เป็นทหารต้องสุภาพกว่านี้
ครับครับผมสภาพครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ
ขอแค่นี้ได้
และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ ดราม่า